กัมพูชาครับเพื่อนบ้านสำคัญของเรากลายเป็นหมากสำคัญระหว่างสหรัฐกับจีนได้อย่างไร วันนี้อาจารย์โตวิเคราะห์ครับ ช่วง Law and Order ครับมารู้จักการกระทำความผิดร่วมกันที่เรียกว่าตัวการร่วม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราโตอ่อนในรายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับออกอากาศทางช่อง YouTube อาจารย์โตวิเคราะห์ Official ครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยครับ และท่านมีปัญหาทางกฎหมายอย่าลืมปรึกษาเราสิตามัน Law and Consult Alliance ครับ หัวข้อในวันนี้ครับ กัมพูชาครับผู้เล่นสำคัญ ระหว่างมหาอำนาจอย่างจีนและก็สหรัฐอเมริกา ทำไมกัมพูชากลายเป็นผู้เล่นที่สำคัญ แล้วก็เป็นเพื่อนบ้านของประเทศไทยเรานะครับทำไมกัมพูชากลายเป็นผู้เล่นสำคัญไปได้ครับ ข่าวล่าสุดเมื่อ 2-3 วันที่แล้วครับมีข่าวออกมาว่า US Treasury Department นะครับ ได้ออก นะครับนำเสนอว่าจะมีการ sanction บริษัทจีน บริษัทหนึ่งนะครับ บริษัทจีนดังกล่าวชื่อว่านะครับ China Company Union Development Group นะครับก็คือกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของจีนนั่นเองนะครับ ซึ่ง บริษัทดังกล่าวนั้นนะครับถือเป็นบริษัทสำคัญของประเทศจีนครับ ในการเข้าไปพัฒนา โซนการท่องเที่ยวนะครับแถบเมืองที่เรียกว่า ดาราซากอครับในเขตชายฝั่งของกัมพูชา นะครับดาราซากออยู่ตรงไหนนะครับเอาเข้าจริงแล้วก็อยู่เลยจากจังหวัดตราดไปไม่ไกลนักนั่นเอง ซึ่งบริษัท China Company Union Development Group นั้นนะครับถือว่าเป็นบริษัทที่สำคัญในการพัฒนาเขตการท่องเที่ยวดังกล่าวอันเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ One Belt One Road ของจีนนั่นเองครับ ซึ่งการ sanction ดังกล่าวแน่นอนครับก็ต้องมีผลกระทบต่อผลประกอบการของ China Company Union Development Group อย่างแน่นอนครับ ซึ่งเรื่องดังกล่าวนะครับพอมีการแทรกแซงบริษัทซึ่งทำการ ค้าขายนะครับทำการพัฒนาร่วมกับกัมพูชานั้นแน่นอนครับย่อมกระทบกับกัมพูชาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ครับ เพราะกฎหมายที่ให้อำนาจประธานาธิบดีสหรัฐนั้นเข้ามาแทรกแซงนะครับแน่นอนครับก็ต้องห้ามการค้าขายหรือทำธุรกรรมระหว่างบริษัทของจีนดังกล่าว นะครับ ดังนั้นกัมพูชาซึ่งทำการค้าการขายการพัฒนาร่วมกับบริษัทดังกล่าวนั้นนะครับแน่นอนย่อมได้รับผลกระทบจากการ sanction ของกฎหมายดังกล่าวเหมือนที่กรณีของอิหร่านนั้นนะครับได้รับผลกระทบจากการ ทำธุรกรรมกับบริษัทหัวเว่ยนั่นเอง ซึ่งเรื่องดังกล่าวครับนายกรัฐมนตรีฮุนเซนนั้นก็ออกมาบอกว่าบางประเทศครับ กำลังดำเนินการแทรกแซงประเทศเล็กๆอย่างกัมพูชา ซึ่งเป็นประเทศที่รักสันตินะครับแล้วก็มีการเคารพหลักการประชาธิปไตย โดยนายกรัฐมนตรีฮุนเซนนั้นได้กล่าวในทำนองที่ว่า นะครับกัมพูชานั้นจะเคารพ กฎหมายและก็ประชาชาติระหว่างประเทศเนี่ยนะครับถ้ากฎเกณฑ์ของกฎหมายระหว่างประเทศดังกล่าวนั้น นะครับถูกบังคับใช้อย่างเป็นธรรม ไม่มีการกลั่นแกล้งหรือว่าเป็น double standard นั่นเอง ซึ่งกฎหมายดังกล่าวที่สหรัฐอเมริกาใช้นั้นมีชื่อว่า Law Global Magnitsky Act นะครับซึ่งให้อำนาจประธานาธิบดีสหรัฐแทรกแซงประเทศนะครับที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนครับ นอกจากนั้นครับ สหรัฐอเมริกายังกล่าวหาว่าการทำงานของ China Company Union Development Group นั้น นะครับซึ่งได้รับสัญญาเช่าจากกัมพูชาตั้งแต่ปี 2008 เป็นเวลาถึง 99 ปี นะครับกินพื้นที่ประมาณ 36,000 เฮกตาร์ด้วยกันนะครับซึ่งในโครงการดังกล่าวก็จะเป็นรีสอร์ทชายฝั่งมีทั้งคาสิโนนะครับมีทั้งโรงแรมหรูบ้านหรูนะครับแล้วก็ สนามบินแล้วก็ท่าเรือน้ำลึกครับซึ่งสามารถจอดพวกเรือสำราญได้เลยทีเดียวครับ โดยสหรัฐตั้งข้อกล่าวหาว่าการพัฒนาพื้นที่ในดาราซากอ Tourism Zone นั้น เป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับมันอยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติชื่อว่าโบทัมซากอ National Park นั่นเอง เรามาดูในเชิงลึกครับว่ากัมพูชากับจีนนั้นนะครับมีความสัมพันธ์เชิงอำนาจอย่างไรครับถ้าย้อนไปดูประวัติศาสตร์ครับ จะพบว่า อดีตพระมหากษัตริย์ของกัมพูชาอย่างสมเด็จนโรดมสีหนุนั้นมีความสัมพันธ์แนบแน่นกับจีนมานานมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับสมัยยุคก่อนนั้นท่านก็มีความสัมพันธ์อันดีกับโจเอินไหลครับ แล้วก็เวลาที่เกิดปัญหาการเมืองในกัมพูชาท่านก็ ลี้ภัยไปอยู่ที่เมืองจีนประจำ ดังนั้นครับสายสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์ของกัมพูชากับจีนนั้นจึงมีส่วนช่วย ทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่แข็งแรงเสมอมาระหว่างกัมพูชากับจีนครับ นอกจากนี้ครับนอกจากการพัฒนาเขตการท่องเที่ยวในดาราสงอแล้วนะครับ เมืองสำคัญที่จีนให้ความสำคัญและกัมพูชาก็พัฒนาประเทศเพราะกัมพูชานั้นก็ติดลมนะครับการความล้าหลังในการพัฒนาเป็นเวลานานครับแน่นอนครับก็ต้องอยากให้ประเทศของเขานั้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาครับ โดยมีการวางยุทธศาสตร์ให้เมืองสีหนุวิลนั้น กลายเป็นเซินเจิ้นของกัมพูชา นะครับซึ่งโปรเจกต์สำคัญที่จะนำมาใช้ในเมืองสีหนุวิล ในการพัฒนากัมพูชาขึ้นมาโดยความร่วมมือกับจีนนั้น ก็มี 3 เรื่องใหญ่ๆครับเรื่องแรกก็คือคาสิโนครับเรื่องที่ 2 ก็คือการสร้าง infrastructure ครับแล้วก็เรื่องที่ 3 คือการทำเขตอุตสาหกรรมเขตเศรษฐกิจพิเศษ ในสีหนุวิลนั่นเอง นะครับซึ่งณเวลานี้ครับในสีหนุวิลอย่างที่เรารู้กันครับก็จะเป็นเมืองที่มีคาสิโนอยู่มากมายแล้วก็ได้รับใบอนุญาต ถูกต้องตามกฎหมายด้วยแล้วก็เงินลงทุนส่วนใหญ่ก็เป็นเงินลงทุนจากประเทศจีนครับ โดยในปัจจุบันนี้นะครับมีคาสิโนที่เป็นโครงการที่จะทำขึ้นมาเนี่ยทั้งหมดประมาณ70คาสิโนด้วยกันโดยณเวลานี้ครับมี50คาสิโนแล้วได้รับใบอนุญาตจากทางการ กัมพูชาครับ คาสิโนที่ใหญ่ที่สุดนั้นนะครับชื่อว่าจินเบโฮเทล นะครับซึ่งคาสิโนส่วนใหญ่นั้นผู้บริหารก็จะเป็นผู้บริหารที่มีประสบการณ์จากสิงคโปร์ครับอย่างกรณีจินเบโฮเทลซึ่งเป็นคาสิโนแห่งหนึ่งนั้นก็มีผู้บริหารชื่อว่าเบนซัมตันนะครับซึ่งเป็นอดีตผู้บริหารนะครับของสิงคโปร์มารีนาเบย์ซึ่งเป็นคาสิโนที่ได้รับมาตรฐานโลกครับ นะครับซึ่งนะครับบินเซมตันก็บอกว่าโครงการของรัฐบาลกัมพูชาแล้วจีนนั้นก็คือการพัฒนาให้สีหนุวิลนั้น กลายเป็นมินิหมาเก๊าครับซึ่งจะดูดเงินลงทุนนะครับเงินจากนักเล่นการพนันจากทั่วโลกและก็ สร้างความเจริญรุ่งเรืองสร้างเกิดการจ้างงานเกิดอะไรต่างๆแล้วก็เกิดการบริหาร standard ของคาสิโนนะครับให้ได้มาตรฐานเดียวกับมาตรฐานโลกอย่างมาตรฐานใน สิงคโปร์แล้วก็ในหมาเก๊าครับ การพัฒนาโดยเอาคาสิโนมาเป็น หัวรถจักรในการพัฒนาแน่นอนครับมันก็ดึงดูดคนกัมพูชาจากภูมิภาคต่างๆเข้ามา ทำงานครับ step ต่อมาก็เลยเกิดโครงการอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเพิ่มขึ้นคนย้ายมาทำงานในคาสิโน มากขึ้นครับแล้วก็เกิดรีสอร์ทคาสิโนอย่างไรก็ตามครับปัญหาที่ตามมาสำหรับคนกัมพูชาก็มีครับเนื่องจากว่าเมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้นมากขึ้นแน่นอนครับค่าเช่ากิจการต่างๆก็สูงขึ้นครับ นักท่องเที่ยวชาวตะวันตกนั้นเมื่อเห็นว่าค่าเช่าในโรงแรมในรีสอร์ทต่างๆสูงขึ้นก็เริ่มไม่มา ปัญหาอีกประการหนึ่งเมื่อคนจีนเข้ามานั้นก็มีการไปบริโภคอาหารในร้านอาหารเฉพาะที่เป็นของคนจีนในขณะที่กิจการของคนกัมพูชานั้น นะครับไม่ได้รับการอุดหนุนเท่าที่ควรครับ นอกจากการใช้คาสิโนเป็นหัวหอกในการพัฒนาแล้วนะครับเพื่อยกระดับแล้วนะครับก็มีเรื่อง infrastructure ครับ ซึ่งณเวลานี้ครับ ในสีหนุวิลนั้นมีการสร้างทางด่วนทางหลวงเชื่อมระหว่างกรุงพนมเปญกับสีหนุวิลความยาว ประมาณ200 กิโลเมตรครับจีนนั้นเข้าไป ลงทุนนะครับในการสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง infrastructure ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ถนนตั้งแต่ airport นะครับถนนเชื่อมระหว่างกรุงพนมเปญกับเมืองสีหนุวิลซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในการพัฒนาทางเศรษฐกิจเป็นเรื่องธรรมดาเลย ที่ต้องสร้าง infrastructure อย่างสนามบินนะครับถนนต่างๆก่อนซึ่งจีนก็ลงทุนให้ครับ ต่อมาครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญและก็ถือว่าเป็นเสา ค้ำยันความสัมพันธ์ที่เรียกว่า Sino-Cambodian Cooperation เลย ก็คือการสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษครับโดยในกัมพูชาเวลานี้มีการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษสีหนุวิลครับสีหนุวิล Special Economic Zone นั่นเองนะครับในพื้นที่ประมาณ 1,100 เฮกตาร์นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเขตอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในอินโดจีนครับแล้วก็มีการสร้างท่าเรือ น้ำลึกครับแล้วก็ในอนาคตคาดว่าเมื่อโครงการ SSEC เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะมีการจ้างงานในกัมพูชา ถึง 100,000 อัตราครับณเวลานี้ครับธุรกิจเสื้อผ้าสำคัญของโลกแบรนด์ดังๆอย่างแมงโก้ ซาร่านั้นนะครับก็ถูกผลิตจาก SSEC สีหนุวิล Special Economic Zone นั่นเองนี่ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีของกัมพูชา นะครับที่เกิด Economic Zone ขึ้นมาครับ ทางด้านการพัฒนาแบบนี้เงินลงทุนจากจีนแบบนี้ครับทุกวันนี้ได้เปลี่ยนกรุงพนมเปญครับเปลี่ยนขอบฟ้าของกรุงพนมเปญจากเดิมที่ไม่ค่อยมีตึก ละฟ้า ทุกวันนี้นะครับก็มีคอนโดมิเนียม นะครับจำนวนมากเกิดขึ้น นะครับมากมายแล้วก็ ราคาอสังหาริมทรัพย์ในกรุงพนมเปญก็ ถีบตัวมากขึ้นเรื่อยๆครับ นั่นก็แสดงให้เห็นบทบาทสำคัญของจีนที่เหนียวแน่นกับกัมพูชามากครับ นอกจากนี้ครับในเรื่องการสื่อสารการสานสัมพันธ์ในแง่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างจีนกับกัมพูชาครับทุกวันนี้ในกัมพูชามีสำนักข่าวชื่อว่า Fresh News นะครับ ซึ่งออกอากาศ ทั้งในภาษากัมพูชา แล้วก็ออกอากาศในภาษาแมนดารินครับภาษาจีนกลางนั่นเองซึ่งก็ช่วยเชื่อมร้อยชาวกัมพูชานะครับกับนักธุรกิจชาวจีนนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้าไว้ด้วยกันนั่นเองครับ นี่คือการที่กัมพูชานั้นในช่วงที่ผ่านมานะครับ <coughs> มีความสัมพันธ์กับชาติตะวันตกแต่ก็ไม่ได้รับการเหลียวแลครับแน่นอนครับทุกประเทศต้องการการพัฒนาทุกประเทศอยากพัฒนาให้เกิดความอยู่ดีกินดีกับประชาชนครับจีนก็ช่วยกัมพูชาในการเข้าไปวางโครงสร้างพื้นฐานทั้งไฟฟ้านะครับทั้งทางหลวงทั้งท่าเรือนะครับทั้ง ท่าอากาศยานต่างๆ รวมเงินลงทุนนะครับที่จีนเข้าไป ลงทุนกับกัมพูชานั้นถึงประมาณ 7,000 ล้านเหรียญสหรัฐด้วยกัน7 billion นะครับ ดังนั้นครับถ้าเห็นนะตรงจุดนี้ครับจะพบว่า จีนและกัมพูชามีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นและความสัมพันธ์ดังกล่าวครับทำไมสหรัฐอเมริกาให้ความสนใจถึงต้องมา sanction บริษัทนะครับ พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในดาราสงอครับเพราะว่า ยุทธภูมิทะเลจีนใต้นั้นแน่นอนครับจีนต้องปะทะสังสรรค์กับเพื่อนบ้านนะครับทั้งญี่ปุ่นไต้หวันนะครับรวมถึงฟิลิปปินส์เวียดนามครับ ซึ่งก็มีการกระทบกระทั่งกันบ่อยครับ โดยที่จีนนั้นนะครับในขณะที่อินเดียก็เข้ามาสานสัมพันธ์กับ สิงคโปร์มาเลเซียนะครับมาปิดจุดยุทธศาสตร์ตรงช่องแคบมะละกาครับแต่ถ้าเรา เสียเวลาไปดูแผนที่ดาราซางอนะครับหรือชายฝั่งกัมพูชา สักนิดหนึ่งก็จะพบว่าจุดดังกล่าวถือเป็นจุดยุทธศาสตร์และหากจีนปักหมุดบริเวณดังกล่าวได้ความสัมพันธ์ไม่ใช่แค่ Tourist Economic Zone แต่จีนสามารถ ส่งกองเรือเข้ามาได้แน่นอนครับย่อมมีนัยสำคัญ ต่อดุลอำนาจระหว่างดุลอำนาจในภูมิภาคกับประเทศต่างๆและดุลอำนาจโลกอย่างมิอาจหลีกเลี่ยงได้ครับและการพัฒนาด้วยเม็ดเงินมหาศาลนะครับประเทศเล็กๆอย่างกัมพูชาผมถือว่ากลายเป็นประเทศที่น่าจับตามองมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาโดยอาศัยความร่วมมือจากจีนนั้น ซึ่งมีโน้ตฮาวในการพัฒนาของประเทศมาแล้วจะทำให้กัมพูชาพัฒนาก้าวหน้าขึ้นมาอย่างรวดเร็วและก็กลายเป็นประเทศสำคัญใน Southeast Asia อย่างแน่นอนครับ เหตุการณ์ต่างๆในโลกเวลานี้มีการผันผวนปรวนแปรเยอะเหลือเกินครับแต่ท่านอยากรู้พื้นฐานของความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดครับท่านสามารถสมัครเรียนได้ที่ Trade in Crisis ซึ่งนอกจากท่านจะได้รู้ภาพสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกว่าอะไรมันเป็นตัว ขับเคลื่อนสถานการณ์ในเวลานี้ท่านยังได้รับประโยชน์ในเรื่องสินทรัพย์ของท่านครับสมัครไปได้ที่ Line ID KS 185202 ครับสำหรับวันนี้ครับช่วงต่อไปพบกับ Law and Order ครับก็สวัสดีพี่น้องชาวกัมพูชาครับ ช่วง Law and Order ครับวันนี้มารู้จักในเรื่องอาญาเกี่ยวกับการเป็นตัวการร่วมกันนะครับ ช่วงนี้ก็มีคดีโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับรู้สึกว่าก็จะมีคุณครูหลายคนนะครับที่ร่วมกันกระทำความผิดครับซึ่งในเรื่องการร่วมกันกระทำความผิดนั้นในทางกฎหมายเราเรียกว่า เป็นตัวการร่วมกันนะครับ โดยในมาตรา 83 ของประมวลกฎหมายอาญาครับได้บัญญัติว่าในกรณีความผิดใดเกิดขึ้นโดยการกระทำของบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไป ผู้ที่ได้ร่วมกันกระทำความผิดนั้นเป็นตัวการต้องระวังโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเองนะครับ ซึ่งลักษณะการเป็นตัวการครับองค์ประกอบที่1ก็คือต้องมีการกระทำการร่วมกัน นะครับซึ่งการกระทำการร่วมกันนั้นอาจปรากฏรูปลักษณะชนิดแรกก็คือการ แบ่งงานกันทำนะครับยกตัวอย่างเช่นไปลักทรัพย์นะครับคนหนึ่งเข้าไปลักทรัพย์อีกคนหนึ่งนะครับดูต้นทางให้ หรือกรณีต่อมาครับอีกคนหนึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุในลักษณะที่สามารถจะช่วยเหลือให้การกระทำความผิดนั้นสำเร็จนะครับ ยกตัวอย่างเช่นกรณีการวิ่งราวทรัพย์นั้นนะครับคนหนึ่งนะครับเพื่อนคนหนึ่งลงมือวิ่งราวแต่อีกคนหนึ่งเนี่ยยืนอยู่ด้วยนั่นหมายความว่าเมื่อยืนรอเหยื่อยืนอยู่ด้วยกันแบบนั้นใกล้ชิดติดพันกันแบบนั้นนะครับเมื่อคนหนึ่งลงมือวิ่งราวทรัพย์อีกคนหนึ่งก็โดนไปด้วยครับ นั่นหมายความว่าเขาจะดูพฤติกรรมว่าคุณอยู่ในที่เกิดเหตุหรือไม่ครับ อย่างไรก็ตามครับความผิดบางความผิดก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่เกิดเหตุด้วยกันนะครับยกตัวอย่างเช่นในกรณีของการปลอมแปลงเอกสารคนที่ปลอมแปลงอยู่ในที่หนึ่งเอาไปให้บุคคลหนึ่งเซ็นแต่การปลอมแปลงนั้นเกิดขึ้นมาก่อน จากบุคคลอีกบุคคลหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งคนที่ทำการปลอมแปลงเอกสารจากที่หนึ่งอีกคนนำเอกสารไปให้อีกคนหนึ่งเซ็นก็ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในที่เดียวกันนั่นเองนะครับนอกจากมีพฤติกรรมภายนอกนะครับที่เป็นลักษณะ ช่วยเหลือกันกระทำการร่วมกันแล้วนะครับยังต้องมีเจตนากระทำการร่วมกันครับนั่นหมายความว่าถ้าบุคคลใดบุคคลหนึ่งถูกหลอกนะครับให้กระทำความผิดแบบนั้นนะครับ ก็ ไม่ถือว่าเป็นตัวการร่วมครับยกตัวอย่างเช่นนะครับนายกถูกนายขอหลอกว่าให้ไปเอารถยนต์ซึ่งเป็นของเขาจากที่หนึ่ง นะครับโดยลืมกุญแจไว้ข้างในนายกก็ไม่นำมาให้ แบบนี้ครับไม่เป็นนายกไม่ได้ถือว่าเป็นตัวการร่วมในความผิดฐานลักทรัพย์นะครับเพราะว่าไม่ได้มีเจตนากระทำการร่วมกันนั่นเองครับนี่คือความผิดฐานตัวการร่วมนะครับซึ่งเวลาเกิดคดีความทางอาญาขึ้นมาแน่นอนครับเมื่อมีผู้กระทำความผิดหลายคนศาลนอกจากจะพิจารณา ตามตัวบทกฎหมายว่าจำเลยกระทำความผิดฐานใดมาตราใดเช่นการทำร้ายร่างกายแล้วยังต้องดูพฤติกรรมในเรื่องการเป็นตัวการร่วมในการตัดสินคดีด้วยเช่นกันครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราโตอ่อนได้ใหม่ในโอกาสถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ